สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านหนึ่งหนึ่งสองวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยพี่ๆท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลหลวงปู่พระมหาศิลาอยากมีไว้ครอบครองอยากจับจองเป็นเจ้าของ อยากมีวัตถุมงคลแท้ๆของหลวงปู่ไว้กราบไหว้บูชาอาราธนาขึ้นคอติดต่อผมเข้ามาได้นะครับผมรับประกันแท้ทุกองค์ทุกเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า นะครับหรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า นะครับแอดไลน์เข้ามานะครับขอชมรูปพระรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจในการเช่าหานะครับ ไม่เช่าไม่เป็นไรนะครับผมยินดีรับใช้ให้บริการพี่ๆทุกคนอยู่แล้วนะฮะ นี่นะฮะนี่ก็เป็นใบรายการนะครับเป็นใบรายการอ่าเป็นธรรมเนียบการจัดสร้างรุ่นพญาพาลีนะครับนี่นะฮะวันนี้นะครับผมก็มีอ่า นี่นะฮะเหรียญเนื้อเหล็กเปียกตะกรุดสามกษัตริย์นะครับจัดสร้างมาสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับ เหรียญรุ่นพญาพาลีนะครับ อ่ามีทั้งหมดนะครับสิบหกพระคาถานะครับที่ลงอ่าบนเหรียญนะครับ นี่นะฮะนี่ก็คือคำอาราธนานะครับอธิษฐานขอพรรุ่นพญาพาลีนะครับหรืออ่า พระคาถาบูชาเหรียญพญาพาลีนั่นเองนะครับนี่นะฮะตามนี้นะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆได้รับชมว่า มียันอะไรบ้างนะครับมีคาถาอะไรบ้างนะครับในเหรียญพญาพาลีนะครับนี่ตามนี้นะครับ นี่ นี่นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ ตามลูกศรเลยนะฮะตามลูกศรเลยนะฮะ คาถานี่นะคาถาหัวใจ ธาตุสี่นะครับคาถาหัวใจดึงลมคาถาหัวใจลมนะครับคาถาหัวใจพญาพาลีนะครับคาถาปัทมึนนะครับนี่นะ นี่นะ นี่คาถาตามนี้นะครับตามนี้นะครับตามลูกศรนะฮะแล้วก็นี่ ว่ายันตรงไหนอยู่อยู่ยันตรงไหนอยู่ตรงไหนนะครับนี่นะฮะก็จะบอกแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ แล้วก็สิบเอ็ด สิบสองนะครับอยู่ตรงไหนครับนี่ นี่นะฮะ แล้วก็ นี่นะฮะ สิบสี่ สิบห้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับ มียันอะไรบ้างนะครับ นะครับ ตามนี้นะครับตามนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่พระคาถานะครับเลขยันเยอะมากนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สวยงามนะครับออกแบบมาได้สวยงามนะครับ และดูเหรียญแล้วทรงพลังนะครับ เข้มขลังทรงพลังเลยนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับจะสร้างมาแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับนี่ ดูนะครับดู นำมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับตอนนี้เหรียญเก๊ของลอกเลียนแบบก็เยอะมากนะครับเช่าหาก็ระวังกันด้วยนะฮะนี่นะ ดูเส้นสายลายเส้นต่างๆนะครับรายละเอียดความคมชัดของเหรียญนะครับนี่ จมูกนะครับถ้าเป็นเนื้อเหล็กเปียก นะครับจมูกนี่หาร้อยเปอร์เซ็นต์ยากมากนะฮะจมูกก็จะประมาณนี้นะฮะจมูก ก็จะประมาณนี้ผมก็ได้มา เป็นสิบกว่าเหรียญนะครับที่ผ่านมือผมมานะครับที่ผ่านมือผมมานะครับจมูกก็จะประมาณนี้แทบทุกเหรียญนะครับทุกเหรียญ จมูกก็ประมาณนี้ทุกเหรียญนะฮะ เส้นสายต่างๆนะครับคมชัดนะครับ ลูกพระคำนะครับเป็นเม็ดกลมๆคมๆนะฮะยันต่างๆนะครับชัดเจนนะฮะ เส้นหน้าผากนะครับเส้นหน้าผากเส้นเกศานะครับคมชัดนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพญาพาลีนะฮะ รุ่นนะครับ นี่นะฮะรุ่นพญาพาลีนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแสนธงธงคงสะบัดนะครับนี่ คนสะ แสนธงธงคง แสนธงคงสหับนะครับ นี่นะฮะ นี่รายละเอียดนะครับรายละเอียด รายละเอียดตัวหนังสือนะครับ พญาพาลีนะครับนี่ชัดเจนสวยงามนะฮะดูจดจำนะครับ และที่สำคัญนะครับ เหรียญพญาพาลีนะฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะตรงขอบตัดตรงนี้นะครับต้องมีคีปปิ้นแบบนี้นะฮะต้องมีต้องมีเนื้อเกินเนื้อปิ้นแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นโค้ดนะครับโค้ด นี่ต้องมีเนื้อปิ้นแบบนี้ออกมานะตรงนี้นะครับนี่ มีทุกเหรียญนะครับที่ผ่านมือผมมานะฮะมีทุกเหรียญนะฮะ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเนื้อฝาบาทนะครับเนื้อเงินนะครับมีทุกเหรียญนะครับ สำหรับ เนื้อเกินเนื้อปิ้นนะครับตรงหูห่วงนะครับตรงหูห่วงด้านหลังนะครับตรงนี้ นี่นะฮะจะปิ้นออกมานะฮะ บางองค์ก็จะปิ้นเยอะหน่อยแต่ตำแหน่งนี้ต้องมีนะตำแหน่งนี้ต้องมีนะสำหรับพญาพาลีนะครับที่ผ่านมือผมมานะครับ นะ สวยงด สวยนะครับสวยสดงดงามนะครับ ขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะครับบางการพูดบางคำก็จะ ขัดขัดคล่องๆหน่อยครับเนื่องจาก เป็นหวัดนะครับเป็นหวัดอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังผมแล้วนะครับถูกอกถูกใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วนะครับไม่ เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะครับไม่พอใจไม่ถูกใจอย่างไรผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจวัตถุมงคลหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับผมรับประกันแท้ทุกองค์ทุกเหรียญนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกบ้านนะครับบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับ สำหรับบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมรับประกันแท้นะครับรับประกันได้รับของชัวร์นะครับผิดพลาดประการใดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ